ส่วนใหญ่เวลาที่เจ้าของพาสัตว์เลี้ยงมาเนาะก็มักจะมาด้วยอาการที่ดวงตาครับมันจะเปียกมากกว่าปกติแล้วก็อาจจะเห็นได้ชัดในสุนัขหรือแมวที่เป็นสีขาวนะครับก็คือจะมีคราบเป็นสีน้ำตาลบางตัวอาจจะเกี่ยวกับตัวความผิดปกติของท่อน้ำตาก็ได้
ครับ คราบน้ำตา อ่า
อาจจะมี การท่อน้ำตาตันอย่างเงี้ยครับก็เป็นไปได้เหมือนกัน
สวัสดีครับเพ็ทมีสาระวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของภาวะน้ำตาไหลผิดปกติในสัตว์เลี้ยงครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือว่าน้องแมวและเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาสาเหตุกันครับว่าเกิดจากอะไรสวัสดีครับหมอเจตครับ หมอครับเรื่องของภาวะน้ำตาไหลผิดปกติในสัตว์เลี้ยงเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
ตัวของน้ำตาครับก็คือส่วนใหญ่เวลาที่เจ้าของพาสัตว์เลี้ยงมาเนาะก็มักจะมาด้วยอาการที่ดวงตาครับมันจะเปียกมากกว่าปกติแล้วก็อาจจะเห็นได้ชัดในสุนัขหรือแมวที่เป็นสีขาวนะครับก็คือจะมีคราบเป็นสี
ครับ คราบน้ำตา
น้ำตาลเป็นสีน้ำตาลบริเวณตรงหัวตานะครับซึ่งตัวของภาวะน้ำตาที่ไหลมากกว่าปกติครับก็จริงๆสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุเนาะคืออาจจะเป็นตั้งแต่การผลิตน้ำตาที่มากเกินไปนะครับหรือว่ามีการระคายเคืองนะครับหรือว่ามีแผลที่กระจกตา
อืม ครับ อืม ครับ
มีการติดเชื้อนะครับหรือบางตัวอาจจะเกี่ยวกับตัวของหนังตาที่ผิดปกติหรือว่าตัวของเส้นขนบริเวณเปลือกตาที่ขึ้นผิดตำแหน่ง
อืม ครับ หรือว่าบางทีก็อาจจะเกิดจากการที่น้องเนี่ยเกา
ก็เป็น อ่า
แล้วเกิดแผลได้
ใช่แต่ส่วนใหญ่
อ่า
มักจะมาจากการระคายเคืองมากกว่าแล้วก็เลยทำให้เขาเหมือนแสบตาเคืองตาก็เลยมีการเกานะครับหรือบางตัวอาจจะเกี่ยวกับตัวความผิดปกติของท่อน้ำตาก็ได้
อืม ครับ อ่า
อาจจะมี การท่อน้ำตาตันอย่างเงี้ยครับก็เป็นไปได้เหมือนกัน
แล้วอย่างนี้อาการแบบนี้ครับเรามีวิธีแนวทางการรักษาได้หรือเปล่าครับคุณหมอ
ตัวการรักษาครับจะขึ้นกับสาเหตุของโรคที่เป็นนะครับก็อย่างเช่นนะครับถ้ามีการ ระคายเคืองนะครับก็ มีการอักเสบของบริเวณกระจกตาหรือว่าตัวเยื่อบุตาขาวอะไรนะครับแล้วก็จะให้ยารักษาหรืออาจจะเป็นพวกกลุ่มยาหยอดหรือว่ายาทานร่วมด้วย
ครับ
หรือความผิดปกติที่เกิดจากโครงสร้างเองนะครับเช่นตัวของท่อน้ำตาที่มีการอุดตันนะครับเราอาจจะต้องมีการสวนระบายตัวท่อน้ำตาเพื่อให้ตัวน้ำตาที่มากเนี่ย
ครับ ครับ อืม
สามารถลงผ่านทางท่อน้ำตา
ได้เป็นปกติอ๋อ
ได้ตามปกติ นะครับ
ก็คือต้องทำการผ่าตัด
ใช่ก็จะขึ้นกับสาเหตุของแต่
แต่ละอย่าง
ละโรคแต่ละอาการที่ทำให้ตัวน้ำตาไหล
ครับผม คุณหมอครับแล้วพูดถึงภาวะน้ำตาไหลผิดปกติเนี่ยสามารถเกิดได้กับ สัตว์ทุกสายพันธุ์ หรือว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ไหมครับ
จริงๆสามารถเกิดได้ทุกเพศทุกวัยทุกพันธุ์นะครับเพราะจริงๆคือดวงตาเองอ่ะก็
อืม
มันสามารถที่จะมีการระคายเคืองหรือการติดเชื้ออะไรเงี้ยได้ตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็น
ครับ
พันธุ์ที่มีลักษณะพื้นผิวของดวงตาที่ใหญ่กว่าปกติ
ครับ
อันเนี้ยก็จะมีโอกาสที่อาจจะเกิดพวกการระคายเคืองได้มากหน่อยหรือว่าจะเป็นแบบพวกอุบัติเหตุที่มีอะไรกระทบกระเทือนสู่ลูกตาเนี่ยครับได้ค่อนข้างสูง
เกิดได้มากขึ้น อ๋อ อืมครับผมก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาวะน้ำตาไหลมากผิดปกตินะครับก็จริงๆเราก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุแต่ละสาเหตุเนาะ
ใช่
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณความรู้ดีๆจากหมอเจตกับเพ็ทมีสาระสวัสดีครับ